สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองเสียงให้ดูนะครับ ผมจะบอกวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธครั้งแรกเนาะถ้าคนยังไม่เคยใช้จะเชื่อมต่อยากมาก การเชื่อมต่อครั้งแรกเราจะต้องกดไอ้สัญลักษณ์นี้ก่อนนะ เนี่ย อันนี้คือผมเชื่อมต่อแล้ว เวลาเราเปิดเครื่องนะสมมติว่าเราปิดเครื่อง ถ้าเราเปิดเครื่องปุ๊บ ถ้าเราซื้อมาครั้งแรก เราจะหาบลูทูธไม่เจอนะพอเปิดเครื่องปุ๊บเราต้องมากดตัวนี้ก่อน กดสัญลักษณ์บลูทูธมันจะดังตึ้งตึ้งตึ้ง ถ้าเราเชื่อมต่อแล้วมันจะดังตรึดแบบเมื่อกี้เนี่ยคือเชื่อมต่อแล้วมันจะขึ้น ไฟตรงบลูทูธ ถ้าเราจะเชื่อมต่อหลายเครื่องเราก็กดตัวนี้ ไฟตรงนี้ขึ้นก็คือเนี่ยลิงก์หากันแล้ว อันนี้ก็คือเชื่อมต่อแล้ว เราก็กดเหมือนกัน ถ้าสัญลักษณ์แบบนี้จะเชื่อมต่อกันได้นะเห็นไหม กด ไฟนี้ขึ้นนี่เชื่อมต่อกันแล้ว เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อ3เครื่องเลยนะ อันนี้อีกเครื่องนึง อันนี้คือมันจะไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธนะมันจะเชื่อม2เครื่อง มันจะเชื่อมได้หลายเครื่องเนาะถ้าบลูทูธ5เรากด นี่ก็เชื่อมต่อ3เครื่องเชื่อมต่อกันแล้ว ทางที่ดี ให้เราเชื่อมต่อแค่เครื่องเดียวพอเนี่ยถ้าเครื่องไหนมันเชื่อมต่อบลูทูธมันจะขึ้นไฟตรงรูปบลูทูธ เราแค่ลิงก์หากันก็พอเราปิดบลูทูธไว้เครื่องหนึ่งนะเพราะว่าเวลาถ้าเราเอาโทรศัพท์ออกไกลๆอ่ะมันจะสะดุด ให้เราไปยกเลิกเชื่อมต่อออกเครื่องนึง แต่ถ้าเราอยู่ใกล้ๆมันจะไม่เป็นไรนะ ถ้าเราอยู่ไกลๆเสียงมันจะสะดุดให้เราไปยกเลิกเชื่อมต่อบลูทูธออกเครื่องหนึ่งเชื่อมต่อแค่เครื่องเดียวพอเพราะเรากด ลิงก์หากันอยู่แล้ว3ตัว ฟังเสียง ผมจะเปิดดังไม่ได้นะเพราะว่า มันดึกแล้วเนาะ ผมจะเปิดให้ฟัง เปิดให้ฟัง เชื่อมต่อ3ตัว เดี๋ยววันหลังผมจะเปิดให้ฟังแบบแน่นๆเลย3ตัวนี่แน่นมากถ้าเปิดพร้อมกัน มันเชื่อมต่อกันได้ถึง100ตัวนะ 5 กับ 6 จะเชื่อมต่อกันได้ เพราะว่าสัญลักษณ์ตัวนี้เหมือนกัน ถ้า Flip 4 ลงไปจะเชื่อมต่อไม่ได้ ถ้าจาก Flip 5 เนี่ยขึ้นมานะ รุ่นหลังจาก Flip 5 ขึ้นมาเนี่ยจะเชื่อมต่อกันได้ แต่ 4 กับ 4 มันเชื่อมต่อกันได้เนาะ 4 มันจะเป็นสัญลักษณ์อีกแบบหนึ่ง ถ้าสัญลักษณ์แบบนี้เชื่อมต่อกันได้ทุกรุ่น โอเค ประมาณนี้ ล้มล้ม